การรักษาศีลห้าได้ผลอย่างไรครับ
ศีลห้าเนี่ยเป็นอานิสงส์ที่รองจาก เป็นตัวที่สามของการได้บุญได้กุศล การรักษาศีลห้าเนี่ย พระพุทธเจ้าบอกว่ามีผลมากมีอานิสงส์มากเพราะเป็นอภัยทานอเวรทานอภยาปชาทาน อภัยทานคืออะไรการให้อภัยการไม่เบียดเบียนสัตว์ให้ได้ยากเนี่ยการให้อภัยแก่กันและกันนี่ก็เรียกว่าอภัยทานแล้ว การตั้งเจตนาขึ้นมาว่าเราจะไม่โกรธไม่เกลียดไม่อาฆาตพยาบาทมาดร้ายกันเพราะใครทำอะไรแก่เราเราจะให้อภัยแก่เขา อาจจะถามว่าคนที่ให้อภัยคนอื่นตลอดเวลาจะทำร้ายคนอื่นได้ไหม ย่อมทำร้ายไม่ได้เพราะเมื่อเขาทำร้ายมาเราให้อภัยแก่เขาเสมอมันจึงไม่ถึงความการทำร้ายกันอย่าง นี่คืออภัยทานอเวรทานเราจะไม่จองเวรต่อเขา เราจะไม่จองเวรอ่ะเราจะไม่ไปทำร้ายเขาไม่ไปตบไปตีไปด่าไปทอไปต่อไปว่าเราจะไม่ทำในสิ่งนั้น อภยาปัชชาทานเราจะไม่เบียดเบียนอาฆาตพยาบาทมาดร้ายต่อใคร เพราะฉะนั้นการรักษาศีลห้ามันต้องเริ่มต้นรักษาจากใจ ใจต้องไม่คิดที่จะฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกดื่มสุราเมื่อใจไม่คิดจะทำสิ่งนั้น ย่อมส่งผลจากการกระทำในสิ่งนั้นไม่ได้ เพราะใจไม่คิดลงมือกระทำได้ไหมไม่ได้ไม่คิดพูดได้ไหมไม่ได้ไม่คิดลงมือทำได้ไหมไม่ได้ดังนั้นเมื่อใจไม่คิดในการ อภัยไม่คิดในการอาฆาตพยาบาทมาดร้ายหรือจองเวรเบียดเบียนต่อใครผลของการกระทำในสิ่งนั้นย่อมเกิดขึ้นไม่ได้ ดังนั้นนั่นคืออานิสงส์การรักษาศีลห้ามันจึงมากที่สุดเป็นมหาทานชั้นเลิศก็คือศีลห้า มหาคือใหญ่การรักษาศีลห้าจึงใหญ่มากขยับจากศีลห้าขึ้นไปได้มากที่สุดคืออะไรได้มากกว่านั้นคืออะไรการฝึกเจริญเมตตาที่อาจารย์พูดเมื่อกี้นี้ขยับไปตัวสูงสุดคืออะไรมองตามเห็นการเกิดดับของจิตจิตเกิดยังไงตั้งอยู่ยังไงดับไปยังไงแล้วเกิดมายังไงตั้งอยู่ยังไงดับไปยังไงแล้วเห็นความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ของมันเห็นความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนของมันนี่ตัวนี้ได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นไอ้สามตัวเนี้ยมากที่สุดแล้วศีลสมาธิปัญญาสามตัวมากที่สุดไม่มีอะไรมากไปกว่าสามอย่างนี้แล้วเป็นหนทางในการบรรลุมรรคผลนิพพานด้วยเป็นหนทางในการเดินออกจากการเกิดการแก่การเจ็บการตายการพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รัก เนาะ